คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอย ใครไม่อยากโดนสปอย ให้กดปิดคลิปไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน ผมก็มาตาม 10 ไลค์จากในภาคที่ 1 และถ้าใครยังไม่ดูก็กดเครื่องหมายตกใจขวาบนได้เลยนะครับ ในภาคนี้จะเป็นแนวดราม่าผสมไม่ใช่บู๊ยับยับแบบคราวที่แล้วนะครับ ตัวนักแสดงทุกคนน่าจะรู้จักจากคลิปภาคแรกอยู่แล้ว แค่เพิ่มตัวหลักที่เป็นนักแสดงในตำนาน รวมทั้งเป็นผู้กำกับในตำนานอีกหนึ่งคนด้วย นั่นก็คือ Dean Shek งั้นเรามาเริ่มสปอยกันเลยดีกว่าครับ ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่อาหาวมอบตัวอยู่ในคุก เวลาก็ผ่านไป 10 ปี ก็มีตำรวจคนหนึ่ง หรือสารวัตรต้องการให้อาหาวมาร่วมสืบคดีการค้าขายเงินปลอมด้วย โดยสืบเกี่ยวกับลูกพี่เก่าของอาหาวหรือเฮียหลง แต่อาหาวก็ได้ปฏิเสธที่จะรับทำเพราะเชื่อว่าเฮียหลงเนี่ยได้วางมือไปแล้ว
สืบคดีนี้ให้หน่อย
ผมไม่อยากทำ แล้วก็ไม่ต้องมาอ้อนวอนด้วย
หลังจากที่อาหาวไม่รับทำคดี ก็กลายมาเป็นความรับผิดชอบของน้องชายอย่างอาเชีย อาเชียก็ปลอมตัวมาเป็นแฟนลูกสาวเฮียหลงเพื่อสืบคดี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเฮียหลงกำลังตกทุกข์ได้ยากสุดๆกับธุรกิจที่กำลังทำอยู่ ก็มีลุงหนวดจิ้มคนหนึ่งหรืออาหว่อง อาหว่องเนี่ยพยายามจะมาเซ้งธุรกิจของเฮียหลง แต่เฮียหลงก็ไม่ยอมให้เซ้ง ในเวลาต่อมาสารวัตรก็มาขอร้องอาหาวให้ทำคดีอีกรอบ โดยคราวนี้มีตัวประกันเป็นอาเฉียที่ตอนนี้สืบคดีอยู่ โดยความที่รักน้องชายตน เลยรับทำคดีนี้ โดยบอกสารวัตรสั่งอาเฉียว่าให้เลิกทำคดีนี้ไป ความจริงก็คือ ตอนนั้นแฟนของอาเฉียกำลังตั้งท้องอยู่ครับ อาหาวเลยแบบไม่อยากให้น้องชายเสี่ยงก่อนเจอหน้าลูกที่กำลังจะคลอด หลังจากที่อาหาวถูกปล่อยตัว ก็ไปหาเฮียหลงทันที ทั้งคู่ก็ได้คุยกัน บทสนทนาทำนองว่าอาหาวได้ถามอาหลงว่าทำสิ่งผิดกฎหมายอยู่ไหม เฮียหลงบอกว่าไม่ได้ทำแล้ว เพราะอยากเป็นคนดีเพื่อลูกสาวตน
ฉันหากินสุจริต แต่ไม่มีใครเชื่อ
ในเวลาต่อมาอาเชียซึ่งตอนนั้นกำลังสืบคดีอยู่ก็มางานเลี้ยงที่จัดขึ้นโดยสมาคมอะไรสักอย่างในฮ่องกง ก็ได้พบกับอาหาว และอาหาวได้บอกให้อาเชียไม่ต้องทำคดีนี้แล้ว ไปดูแลลูกกับเมียเถอะ ด้านอาหว่องที่มาร่วมงานนี้ด้วย ก็ได้สั่งให้มือปืนเตรียมเก็บเฮียหลง เพราะว่าเฮียหลงไม่ยอมเซ้งธุรกิจให้ตนสักที อาหว่องได้หลอกให้เฮียหลงและลูกน้องคนสนิทของเฮียหลงหรืออาโกมาที่ห้องประชุม และพยายามฆ่าเฮียหลง แต่จริงๆแล้ว มือปืนของอาหว่องก็คือลูกน้องของอาโกที่สั่งให้มันเนียนๆเก็บอาหว่อง มันจะซ้อนในซ้อนนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจให้กดฟังซ้ำใหม่อีกรอบ หรือคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป ผมจะมาอธิบายให้ฟัง มาต่อกันครับ ลูกน้องของเฮียโกก็ได้เนียนยิงอาหว่อง โดยที่ทำให้เหมือนว่าเฮียหลงเป็นคนยิง ทำให้เฮียหลงรับกรรมนี้ไป เพราะคิดว่าตัวเองเป็นคนยิง และต้องหนีออกนอกประเทศ โดยความช่วยเหลือของอาหาว ไปขอร้องเฮียเคนนายเก่าที่อู่แท็กซี่ให้ พาลูกพี่ตนหนีไปนิวยอร์ก
เรื่องข้างหลังไม่ต้องห่วง
พอเฮียหลงหนีไปอยู่ที่นิวยอร์กลูกสาวเฮียหลงก็โดนอาโกพยายามถามว่าพ่ออยู่ที่ไหน แต่ลูกสาวก็ไม่รู้อยู่ดี จึงทำให้อาโกเนี่ยบันดาลโทสะยิงเก็บลูกสาวเฮียหลงทันที ด้านอาหาวเนี่ยก็ได้ไปหานักวาดภาพที่บันทึกเรื่องราวของตนอามาและอาเฉียไว้ และก็ได้พบว่าอามาเนี่ยมีน้องชายฝาแฝดชื่ออาเคน ซึ่งก็เก่งไม่แพ้กับอามา
คนนี้ก็ยอดแสบเป็นนักเลงคนหนึ่งมีสมญาว่าเจ้าพ่อท่องเที่ยวไปทั่วทำมาหากินอย่างสุจริต
แต่ไม่ชอบทำงานผิดกฎหมาย ซึ่งตอนนี้อาศัยอยู่ที่นิวยอร์กอาหาวเลยพยายามติดต่อให้มาช่วยเหลือตน
คนชื่อเห่าโทรมาจากฮ่องกงพี่จะรับหรือเปล่าอะ
ด้านเฮียหลง พอมาถึงที่นิวยอร์กก็ด้วยความที่ห่วงลูกสาวเลยโทรไปที่บ้านเพื่อที่จะถามอาโกว่าลูกสาวเป็นยังไงบ้าง พออาโกรับสายก็ได้รู้ว่าเฮียหลงเนี่ยอยู่ที่นิวยอร์กเลยสั่งให้คนไปจัดการเก็บเฮียหลงทันที เฮียหลงก็โดนไล่ล่าไปเรื่อยๆ จนเกือบจะจนมุม ก็ได้เพื่อนของตนบังกระสุนแทน ทำให้เฮียหลงเนี่ยคิดว่าการเป็นคนดีของตนมันยากมากเลยหรือไง เลยทำให้กลายเป็นบ้าทันที เฮียหลงถูกส่งมาอยู่ที่โรงพยาบาลบ้า และอาเคนก็มาพบกับเฮียหลง และได้พาเฮียหลงมาอยู่ที่บ้านของตน อาเคนเนี่ยพยายามทำวิถีทางต่างๆ ให้เฮียหลงกลับมาเป็นปกติ แต่ก็ไม่สำเร็จอยู่ดี ซ้ำร้ายยังรู้ว่าลูกสาวของตนนั้นตาย เลยทำให้บ้าคลั่งเข้าไปใหญ่ เวลาต่อมาอาหาวและอาเชียได้วางแผนให้พวกเขานั้นเข้าไปทำงานกับอาโก เพื่อจะสืบเรื่องคดีต่อ ทั้งคู่ก็ได้ทำงานให้กับอาโก และอาโกได้สั่งให้อาหาวเนี่ยไปยิงเด็กคนหนึ่งให้หน่อย ที่คาดว่าปลอมมาเป็นตำรวจเพื่อสืบหาเบาะแส ใช่แล้วครับ เด็กคนนั้นก็คืออาเชีย อาหาวได้ยิงน้องชายตัวเองแบบไม่ให้โดนจุดสำคัญ
ยิงอีนัสสิไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เชื่อ ระหว่างเราสองคนมันเลือกเชื่อใจเพียงคนเดียว
ขออธิบายหน่อยครับว่า ตอนนั้นอาโกเนี่ยยังไม่ไว้ใจทั้งคู่แบบ 100% เพราะทั้งคู่เนี่ยต่างก็เคยรู้จักกับเฮียหลงมาก่อน เลยทำให้คิดว่าอาจจะโดนหักหลังอะไรหรือเปล่าแบบนี้ครับ มาต่อกันครับ พอยิงเสร็จอาหาวก็แยกทางกับอาโก และอาหาวก็รีบกลับมาดูน้องชายของตนในทันที รีบพาไปส่งโรงพยาบาล
ปืนมันทะลุออกไป
โชคยังดีที่อาเฉียไม่เป็นอะไรมาก
ไม่ต้องจบหรอกครับ
โชคดีจริงๆ
ณ นิวยอร์กอาเคนเนี่ยก็ยังไม่หมดความพยายามที่จะทำให้เฮียหลงกลับมาเป็นปกติ ซึ่งตอนนั้นเฮียหลงยังถูกพวกของอาโกไล่ล่าอยู่ อาเคนเลยคิดวิธีทำให้เฮียหลงกลับมาเป็นปกติตามสุภาษิตไทยที่ว่าหนามยอกต้องเอาหนามบ่ม ก็เลยได้ให้เฮียหลงเนี่ยออกไปบู๊ด้วยกันทั้งที่เป็นบ้าอยู่ ก็จับเฮียหลงเนี่ยเดินตามตนไปเรื่อยๆพร้อมกับยิงบู๊แหลกด้วย สุดท้ายพวกที่ไล่ล่าเนี่ยก็ได้ยิงโดนอาเคน
ไอ้เค
หลังจากที่อาเคนถูกยิง เฮียหลงก็ได้หยิบปืนมายิงใส่พวกที่ไล่ล่า ใช่แล้วครับ วิธีของอาเคนได้ผล เฮียหลงกลับมาเป็นปกติและบู๊แหลกช่วยอาเคนเอาไว้ พอเฮียหลงหายเป็นบ้าเนี่ย เฮียหลงและอาเคนก็ได้กลับมาที่ฮ่องกงอีกครั้ง แล้วก็พร้อมแล้วครับที่จะล้างแค้นให้กับลูกสาว พร้อมทั้งทวงทุกสิ่งทุกอย่างคืนจากอาโก
ฉันสร้างมันขึ้นมา ฉันต้องเป็นคนทำลายเอง ถ้ามันจะชิบหาย ฉันจะทำให้มันชิบหายเอง
ในเวลาต่อมา เฮียหลง อาหาว และอาเคนไม่รอช้า บุกไปที่โกดังเก็บแบงค์ปลอม เพื่อที่จะเอาหลักฐานไปให้ตำรวจและแก้แค้น พวกเขาทั้งหมด บุกตะลุยฝ่าฟันยิงลูกน้องอาโกจนหมดมาถึงโกดัง แต่โกดังนั้นกลับกลายเป็นกับดักที่ว่างเปล่า ไม่มีหลักฐานการเอาผิดใดๆกับอาโก แถมยังมีกองตำรวจมาล้อมเพื่อจะจับตัวเฮียหลง ด้านอาเชียก็ได้แอบไปสะกดรอยที่บ้านของอาโก และได้พบหลักฐานและแบงก์ดอลลาร์ปลอมมากมาย ขณะที่อาเชียกำลังแอบดูอยู่นั้น ลูกน้องของอาโกก็ได้เข้ามาที่ด้านหลัง และได้ยิงอาเชียจนบาดเจ็บเจียนไปเจียนอยู่ แต่ก็พอจะมีแรงวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนออกมา แล้วอาเคนที่แยกกับเฮียหลงและอาหาวก็ได้มารับตัวอาเชียไป ในขณะที่กำลังหนีไปด้วยกัน อาเชียได้ขอร้องให้อาเคนโทรหาเมียให้หน่อย เพราะตอนนั้นเมียกำลังจะคลอดลูก พอโทรคุยกันไปเรื่อยๆ อาเชียก็หมดแรง และได้ตายลงอย่างสงบ ในเวลาต่อมาอาหาวได้มาพบกับน้องชายที่ตาย ก็ได้กุมความแค้น เตรียมพร้อมคิดบัญชีกับอาโก ในวันต่อมาอาโกกำลังจัดงานเลี้ยงฉลองที่บ้าน เฮียหลง อาเคน และอาหาว ก็บุกตะลุยจัดการเก็บพวกลูกน้องจนหมด จนสุดท้ายก็เหลือการดวลกันระหว่างเฮียหลงและอาโก เฮียหลงพลาดท่าจนเกือบจะถูกยิง แต่ด้านอาหาวและอาเคนที่จัดการกับพวกลูกน้องและตามมาสมทบกับเฮียหลงก็ได้มาช่วยไว้ทำให้อาโกล้มลงต่อหน้าเฮียหลง และเฮียหลงก็ได้จัดการยิงที่หัวเพื่อปิดบัญชีกับศัตรูคู่แค้นของตน แล้วก็เหมือนภาคที่แล้ว ทั้ง3คนมานั่งแบบเท่ๆเหมือนนายแบบ รอมอบตัวอยู่บนเก้าอี้ จึงทำให้เรื่องราวของโหด เลว ดี หรือ A Better Tomorrow ในภาคที่ 2 จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโหด เลว ดีในภาคนี้ เนื้อเรื่องมันจะมาบู๊กันช่วงท้ายๆหน่อย ในความคิดผม ผมคิดว่าภาคที่ 1 นี่แหละ สุดยอดที่สุดแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่ายังไง คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ หรือถ้าอยากให้สปอยหนังเรื่องไหนอีก คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณและลาไปก่อน และเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ